เจ้าพ่อยาเม็กซิกันคนก่อน จึงตระหนักว่าไม่มีคริสโตเฟอร์อยู่จริง ทุกอย่างเป็นเพียงกับดักล่อเขา ตอนนั้นเพราะแบรดเล่นงานพวกมันทำให้เจ้าพ่อเสียหายหนัก ติดคุก เสียอิสรภาพ และคนที่แบรดยิงตายก็คือน้องเขยของเจ้าพ่อนั่นเอง เขาจึงเอาทุกอย่างมาลงที่แบรด เหตุผลที่พยายามสารพัดวิธีให้แบรดมาที่คุกเรดลีฟก็เพื่อให้เขาได้เห็นกับตาว่าภรรยาและลูกจะตายอย่างทรมาน ก่อนที่ตัวเขาเองจะถูกทรมานให้ตายช้าๆ เจ้าพ่อขู่ว่าถ้าแบรดกล้าตอบโต้ ลูกน้องจะตัดมือตัดเท้าของลูกเขา และฆ่าภรรยาทิ้ง แบรดจึงถูกพวกมันใช้เก้าอี้และหมัดซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหมดสติไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาตระหนักว่าแม้จะยอมให้พวกมันทำร้าย ตัวเขา ภรรยาและลูกก็คงไม่มีจุดจบที่ดี ดังนั้น แผนแก้แค้นจึงผุดขึ้นในใจเขา แบรดถอดแผ่นรองในรองเท้า สอดเข้าที่เอว กันกระแสไฟฟ้า เมื่อผู้คุมกลับมาจะทรมานเขาอีกครั้ง เขาก็กระโจนขึ้นทันที แค่สามหมัดก็จัดการผู้คุมสองคนจนราบคาบ ขังพวกมันไว้ในห้อง ปลดกุญแจมือตัวเอง แล้วไปตามล้างแค้นเจ้าพ่อ ลูกน้องคนหนึ่งเริ่ม